สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีเด้อครับผม ครับจะพามาตามแนวทางของปู่หนองหารครับ งวดวันที่ สามสิบธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่น้อง ครับถ้าไปเบิ่งไปฟังน้ำกันครับ ว่าปูจะให้แนวทางตัวใดพี่น้อง ครับเพื่อตัวเลขถูกใจดลใจเนาะครับผมจะได้ไปหาซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่ครับ ถ้าบ่ชอบให้ผ่านเด้อพี่น้องครับเป็นเพียงแนวทางครับผม ครับตัวเลขมีเขามีหลุดล่ะครับ ไปฟังไปเบิ่งน้ำกันครับ ว่าปู่หนองหารจะให้แนวทางตัวใด งวดวันที่ สามสิบธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ไปฟังไปเบิ่งน้ำกันครับ กราบนมัสการครับปู
สาธุ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าบาดเวลาเราทำวัดนี่เพิ่นสิสอบมันนั่นอยู่
ค่ะ
แต่ขนาดย่างมาเมื่อกี้ไปหากลับมามึงเน้นให้เลย สองคู่กูสิเบิ่งดิว่ามันสิได้บ่งวดนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่อยู่บ้านนี่มื้อเช้าทำไม่ออกเต็มเบิดแล้ว
ค่ะ
ครับ
อืม
เนี่ย
งวดนี้บ่ปู
ก็ งวดนี้ล่ะ
ครับผม
ที่ย่างวิทย์ออกจากกันมาเนี่ยถอดหมวกออก มึงเน้นมึงเน้นเน้นเน้นโทษเด้อ
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นออกอีเนาะ
ค่ะ
ครับผม
สำหรับเพิ่น สำหรับปู่เด้แต่ปู่นี่อย่าอย่าอย่าไปถือคำเว้าของเพิ่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะแม่นค่ะ
อืมผู้เฮามองบ่เห็นนำเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ปู่ก็บ่เห็นคันเพิ่นบ่บอก
ค่ะ
อิหยังก็คือกัน
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าเน้นให้มันเลยสองคู่กูเบิ่งมันที่งวดนี้มันสิได้บ่
ครับ
เพิ่นว่ายายหมู
ค่ะ ค่ะ
เน้นให้อยู่สองคู่
ค่ะ
เลขสองตัว แต่ว่ามันก็คันเฮาสวดไปเพิ่นสิฮ้องมึงเห็นบ่เห็นบ่อยู่ฝ่ามือ
ค่ะ
ฝ่ามือปู่ฤาษีเพิ่นเพิ่นหนึ่งมันสิอยู่จังซี่เห็นบ่เพิ่นนั่งขัดสมาธิมันสิมีบาตรน้ำมนต์อยู่ข้างใน
ค่ะ ค่ะ
บาตรนี้ มันสิเป็นเลขห้าขีดเลขห้าตัวเดียว
ครับผม
ค่ะ
บาดนี้ เลขห้าแล้วบาดนี้มึงเห็นบ่อยู่หัว หัวนี่เป็นหยัง อันนี้อันนี้ปู่เว้าตามปู่เพิ่นเว้าเนาะ
ค่ะ
เลขห้ามันตายตัวไว้แล้ว
ครับ
ค่ะ
บาดนี้มึงเห็นบ่อยู่หัวหัวมันเป็นหยังเพิ่นถามมาขึ้น
หัว หัวสิบ่เป็นหกบ่ค่ะ หัวห้าหัวหก
อันหกนั่นก็ถือเขาฮ้อนหัวขึ้นก็เป็นเก้า
ครับ อ่า
โอ้ค่ะอืม
แมน
หัวก็ที่หนึ่ง
ค่ะ
มันเพิ่นเพิ่นอยู่อาจอยู่บังเฮาแม่นบ่เลขหนึ่งแม่นบ่
ครับผม
เออ บ้านนี้เพิ่นก็เลยบอกว่ามึงเห็นบ่เห็นบ่โอ้ ก็เลยมาตี บาก็เลยมื้อนั้นเลยซี้ใส่ป้าตอนนั้นเขาได้เพิ่นได้กับพี่น้องอยู่บ้านเขาเป็นครูบ้านบงใต้
ค่ะ
ก็เลิกกันลูกสาวเขาใหญ่เรียนก็เลยว่า เขาก็บ่ได้ขออันแบบว่าคล้ายว่าอันเขามานี่เฮาเนาะ
ครับ
เว้าตามตรงเนาะ
ค่ะ
เฮาซี้ให้เบิ่ง เฮาซี้เบิ่งอะนะซี้ใส่หัวเฮานี่
สี่สี่หัวนะบ่ปู
เออนิ้วมือนี่เดียว
อ่านิ้วเดียวครับ
นะ เออสิเป็นหยัง นี่สิตีว่างได้เอา
หกหนึ่งห้าหนึ่งเท่าแล้วค่ะ
โอ้ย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 
ว่ามันเก้าหนึ่งบ่ หัวเก้าสี่
เออ เออ
นิ้วเดียวหนึ่ง
นิ้วเดียวแต่ขนาดบอกคันคันเด่นให้ปึ้มมาพี่ว่าซั่นแต่งขันหาเด้อสิปาแป้งให้เห็นบ่
ค่ะ
นั่นปาแป้งคันบ่ออกแปดห้าเพิ่นก็เด่นหาให้เฮาตัวหนึ่ง
ครับ
นั่นน่ะความหมาย
แต่ว่า
อันนี้
ปูหานี่อยู่มืออยู่แล้วมาครับ
หาหานี่อยู่ฝ่ามือเลยมันเขียน
ครับ
เป็นคือยังเฮาเอาไม้ขีดอันคือยังเฮาอัน
อืม
ยังสมัยเฮาเป็นเด็กน้อยกระดานดำมาหน้า
ค่ะ
อันซ้อนนั่นน่ะขีดลงมาน่ะ
โอ้
ครับ
เป็นห้อยจังซั่นน่ะมึงเห็นบ่ฝ่ามือเพิ่นก็แบอยู่จังซี่เนาะของปู่ฤาษีเนาะ
อืม อืมอืม ครับ
ค่ะ
มันก็เลยหาตายตัวอยู่ จังซั่น
ไอ้นี่เป็นเป็นความฝันบ่ปูหรือยัง
บ่ความฝันอยู่ในห้อง
ความฝันในห้อง
บ่เฮาเฮานั่งแบบว่าเฮานั่งอยู่อยู่ฝ่ามือมันบัด
อ๋อ อ๋อ
ห้อยปู่เพิ่นมาขีดไว้นะ
ครับครับ
เห็นบ่อยู่ฝ่ามือปู่ฤาษีน่ะเห็นบ่เห็นบ่
อืม
มึงเหลียวไปมึงเห็นบ่
ครับ
นั่นน่ะเลขห้าเพิ่นว่า
ครับผม
บาดเพิ่นบอกจังซี่แล้วบาดเฮาสวดไปสวดไปมึงมึงเห็นบ่มึงเห็นอีกบ่ มึงเห็นหัวปู่บ่อยู่หัวปู่นั่น หัวนี่คือแม่นหยัง
หัวกับหกบ่หกกับเก้าข้อเลขครับผม
เออท่านน่ะท่านั้นล่ะ
ครับ
ที่ความหมายเพิ่นให้
อืม
ที่ว่าให้เฮาแบบว่าเมื่อกี้เพิ่นย่างมาเมื่อกี้ย่างมาฮอดกบคำเน้นให้เลย
อืม
สองคู่กูเบิ่งวันที่มันสิได้บ่ <laughs> สำหรับ
โอ้ สาธุค่ะ
ครับ
แต่อยู่บ้านถามมื้อเช้าเต็มหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับปู
เออ
และแล้วปูปูตีเป็นตัวใดล่ะครับปู
หัวก็หัวนี่หกแม่นบ่
ครับผม
หัวหก หัวหันหัวขึ้นก็เป็นเก้า
ครับ อืม
แต่เพิ่นว่ามื้อคืนบึ้น บึ้นบึ้นมามาความรถรถคันนั้นอ่าประกาศมาที่เขียนให้
เอาให้ปูเขียนให้ อันนี้ปูนึง
เดี๋ยวเธอไอ้น้องหน่อย ปูนี่จมมันนะ
ค่ะ
จะหาซื้อบ่ได้บ่ปู
อยู่นี่เต็มแล้ว
เต็มแล้วโอ
เต็มแต่มือปล่อย
้ครับผม
เห็นบ่งวดนั้นบอกว่านั่งนับบ่ลดเนาะ
ค่ะแม่นอยู่ค่ะ
งวดห้าสาม
ครับงวดงวดงวดที่แล้วได้ตัวใดก็ปู
ค่ะ
วันที่แรกเจ็ดห้าสามเก้าห้าสาม
เจ็ดห้าสามเก้าห้าสาม
อืม
จ้ะ
ไปนั่งหานั่งนับบ่เลยบอกว่านั่ง
โอ้ครับผม
นั่งเที่ยวบอกขายฮอดให้หน้าสมัยตอนเป็นที่แรก น้องสาวน้องฮักนี่มีมีหน้าอันมีให้ยี่สิบแปดยี่สิบแปดไร่ มึงบ่ขายให้มึงเด้อเด็กออกแปดสอง
ค่ะ
ครับ
บานงวดนั้นน่ะไปขายบอกไปขายอีกทุ่มขายให้ทุ่มเลยบาน
อืม
ขายได้เท่าใดมึงซื้อขายได้เท่าใดก็สั่งสามแสนสี่แสนมึงไปซื้อเบิดเลยเอารวยแค่เดียวเลย
ค่ะ
เรียกออกมาตรงเปี้ย
ครับ
ได้หลายมันได้มันได้มันได้แปดหมื่นถวายสี่หมื่น
อืม ครับปู
แต่เดี๋ยวนี้เขามันอยู่ไกลกันเนาะพูดเขาอยู่บ้านเราบักใจ เขาบอกมาหาเดี๋ยวนี้เขาเอาผัวแล้ว สามตัวหรือไงสองตัว อันตัวนี้จะเป็นแบบนี้เด้อปู่จะบอก
ค่ะ
อันที่บืนบืนเนี่ยสำสำหรับรถเนาะ
ครับ
ค่ะ
เขาหันหัวกับตัวเดียวกันละ
คันสิถูกนี่เพิ่นว่าคือถูกเลยมันบ่ปู
ถือคันว่าถือก็คือถือแต่ว่าเขาจะซื้อได้ว่า
อืม ครับผม
อยู่นี่เต็มหมดแล้ว
ค่ะ
อันตัวนี้ก็หันหัวลงมาแบบนี้
โอ้ แม่หมูสิได้โศกบ่เนาะค่ะนี่เนาะ
อ่า
เนี่ย
ค่ะที่ว่าเต็มเนาะ
อยู่นี่เต็ม
ค่ะ
อันนี้ตีสำหรับผู้ตีให้เนาะตัวนี้มันตัวเดียวกันแมันบ่
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้กับตัวนี้ก็ตัวเดียวกัน
ค่ะ
นะ เพิ่นว่าให้ตามที่จริงเพิ่นบอกให้สองคู่นี่เด้
ค่ะสองคู่เลยค่ะโอ้สอง
เนี่ย
ครับ
คู่นี่
อืมอันนี้ปูตีหันหัวก็ลง
โอ้เป็นตัวร่อง
อันนี้เออเออตัวนี้ส้มนี่ล่องเพิ่นว่าบึนบึนบึนคือว่าหมายเลขรถทะเบียนเขาลงตัวนี้
โอ้
มันก็
ครับ
ค่ะ
ตรงกันกับตัวนี้
แต่ว่า
ค่ะ
ปูนี่มั่นใจเก้าหนึ่งกับเก้าหานี่เนาะปูเนาะ
ที่แล้วของปู่
ครับผม
เพิ่นว่าเตรียมรถนับ
ค่ะ
โอ้
รถเงินมาถึงแล้วเลขอะคันคันเขียนถึงเพิ่นบอกกันเด้อันเขียน
ครับ
ค่ะ
บ่ถึงได้ใส่
อ่า
ปูอยู่ในหัว
แต่ว่าหกหากับหกหนึ่งนี่
อืม
ตัวร่อง
ตัวร่องเนาะปู
เออ
อืมคือว่าหกกับเก้านี่ปูว่าตัวเดียวกัน
เออ
อ๋อเนาะค่ะ
มันเป็นจังซี่
ครับปูเก้าหานี่ก็จะหาซื้อยากคือปูไวเลยล่ะครับผม
ขนาดในกรุงเทพลูกชายซื้อลอตเตอรี่ให้บ่ได้
ค่ะ
ครับ
ได้แปดเก้าหนึ่งใบเดียว
ค่ะ
อืม
เลขสามตัว
ครับปู
นั่นแหละเพิ่นให้เพิ่นเพิ่นว่าบ่ต้องให้สามตัวเพิ่นบอกเลย
อืม ครับ
ตามที่จริงเพิ่นเน้นสองคู่พี่เด้
ค่ะ
อันนั้นเลยเขียนตัวกันให้ซื่อ
ค่ะ
ครับปู เก้าหนึ่งเก้าหานี่เน้นๆเลยมันบ่ปู
เน้นเลย
ครับผม
มันที่มันตัวใดหั่นนะ
กลับไปน้ำบ่ครับผม
กลับ
กลับไปน้ำเนาะครับเนาะ
อ่าเคยถึงหลายเที่ยเด้โอ้มันเฮ็ด
อืม ครับ
ค่ะ
ถึงแล้วมึงถึงแล้วเลขออกมาเลขออกตัวกลับเนาะ
โอ้ค่ะ
ปูตัวกันนี่หกหานี่ก็ หายากเลยที่ปูครับ
แต่
เป็นเลขพศเนาะค่ะ
เป็นเลขปีปีพ่อสอปีเลขพ่อสอใหม่ครับผม
อืม แต่แต่พอเพิ่นปู่ได้ปู่องค์เพิ่นอยู่เพิ่นมักพี่แล้ว
ค่ะ
เพิ่นว่าเน้นในสองคู่นี้อันนั้นตีให้ฟังให้หันหัวให้ฟังซื่อเด้
ครับผม
คืองวดบางหันน่ะกำแปดนี่มันบ่แปดสองตัวแดงครึ่งใส่มือกำ แปดนี่แปดสองตัวนี่มันเป็นเลขสาม
อืม
แม่นค่ะเพราะว่า
อืม
อืม
นั่นน่ะจึ๊บจึ๊บมานี่ก็จึ๊บจึ๊บมานี่แม่นอยู่ค่ะแปดอันสามหันหน้าใส่กันก็เป็นแปดค่ะ
อืม เออ เออก็ยังยังให้แปดเนาะเลขล่างเนาะให้ต้องแปด
ค่ะ แม่นค่ะ
เลขแปดนี่ลอยมาแดงจึ้งครึ่งกำใส่มือน่ะ
ค่ะ
แล้วมาตีกันแปดสองบ่จังว่าก็แปดเก้าบ่ไปไปอยู่
ค่ะ
เก้าหานี่ก็
เน้นให้เลยเก้าห้าเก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 ้าหนึ่ง
อ่าเก้าหานี่ก็เต็มสุงวดปู
อืม
แต่ว่าปูมักเก้าหนึ่งกับเก้าหาเนาะปู
อืม
อืมเอาครับ เอาแนวทางของปู่หนองหารครับผมงวดวันที่ สามสิบธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ปูเน้นสองคูนะครับเก้าหนึ่งกับเก้าห้ากลับไว้น้ำด้วยครับผมบนล่าง ครับหกห้าหกหนึ่งนี่ปูให้เป็นตัวร่องครับผม ครับติดบนล่างไว้ด้วยพี่น้องครับแต่ว่าปูเด่นสองคูครับ แคปเอาเด้อครับผมถ้าตัวเลขถูกใจโดนใจเนาะพี่น้องครับก็ไปหาซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่พี่น้อง ครับเพื่อได้โชค ต้อนรับปีใหม่เนาะครับผมครับ เอาบ่าวเฒ่ากับฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องครับผมขอให้ทุกท่านครับถูกหวยรวยเงินเป็นน้ำกันครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับผม